สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเตาชีวมวลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชั่น หกจุดศูนย์จุดสาม ตัวนี้เป็นขนาด สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตอนนี้เบาไฟอยู่ นะครับ พอเมื่อสักครู่นี้ทอดไข่ดาว นะครับ เดี๋ยวจะต้มหน่อไม้นะครับ จะเร่งแล้วนะครับ เร่งก็คือแค่เปิดลม เปิดลม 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 เพิ่มลมเข้าไป นะครับ เปิดลมให้สุดครับ เพิ่มลมเข้าไป นะครับ ไฟจะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นะครับ ไฟที่แรงเต็มที่เลยก็คือจะประมาณ ก้นหม้อเบอร์ สี่สิบห้า เนี่ยกระจายเต็มพอดี นะครับ ถ้าเราต้องการเบาเราก็ก็ก็หรี่ลมไว้นะครับ เป็นไงครับ แรงละ แรงเต็มที่เลย อันนี้ฟืนนะครับ ฟืนแบบนี้ เนี่ย อันนี้ไม้มะขามเทศนะครับ ก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ชื้นๆแหละ ไม้ตากฝนอยู่ นะครับ แรงมาก แรงครับ แรง ก็ตอนนี้ ตอนนี้วางหม้อแล้วนะครับ ใส่น้ำเต็ม เดี๋ยวจะต้มหน่อไม้ อันนี้หม้อเบอร์ สี่สิบห้า นะครับ ดูเปลวไฟ นะครับ เปลวไฟใสเลยนะครับ ฟ้าส้มใส ไอ้สีส้มสีเหลืองใสนะครับ กระจายเต็มก้นหม้อพอดีนะครับ ไม่เลย ไม่เลย นะครับ เป็นเปลวไฟที่สวยงามยอดเยี่ยมมากครับ